โอ้ยเอียงอีกเนาะพี่น้องเอ้ยงานเขาเสี่ยหมีอีกแล้วพี่น้อง ปีนลงมาเลย โอ้ยรถตก รถปิ่นลงข้างถนนนี่พี่น้อง ทางแคบแล้วก็ ทางมือน้ำ ปีนลงมาเลย โอ้ยเสียวขึ้นจังไหนเนาะ ไอ้ป๋างานเข้าอีกแล้ว
รถข้าก็แก่หงายท้องล่ะ
โอ้ยเนาะพี่น้อง
นายเอ้ยที่ข้างเกียบคุ้มกันต่อมา
ทางแคบ เจ้าของนะ
พ่นเห็นพ่นยังล่ะ
เอาวัง ไอ้สี่ห้าปีที่แล้วก็ มีรถมาตกอีกคือกันดิพี่น้อง มาตกคือกัน <laughs> เส้นนี้ คือไม่ได้เกิดจากอาถรรพ์อย่างหรอกแต่ว่าทางแคบแล้วก็เทิงมีกกแก่
นี่แม่คนต้องเหยียบมาที่
มีกกแก่
ผมว่า
คือทางมันไปยากเนาะเทิงล้อตีนตะขาบกับมือน้ำ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่า เอ่อโซ่อยากครบแน่หน่อยพี่น้อง เดี๋ยวเสี่ยหมีเพิ่น สีเอา รถไถมาดันดินนี่ด้านข้างหลังนี่ครับเนาะ ใส่ลงในร่อง เอา เอามาถมถมในร่อง แล้วก็ มาดันข้างล้อที่ป๋าเหมียนกำลังขุดอยู่เพื่อให้มันต่ำลงแล้วก็ถอยหลังออกมาพี่น้อง นี่คือการแก้ปัญหาก่อน เออไหนลุงนบ <laughs> โอ้ยงานเข้าอีกแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยพูนเสี่ยหมีว่านายเลยเสี่ยหมี เออบ่เป็นหยังเจ้าของหน้าก็ซอยเต็มที่อยู่แล้วครับพี่น้อง กำลังไปเอารถไถอยู่
เนี่ย
เอามาเลยพี่น้อง
ขวากัน ถอยดาวผ่านขวากันนะ เอ๊ะ ถอยดาวผ่านขวากัน โอ้ยน่าสิบอกลูกพักเอาไปห้อยเดียวกับเที่ยวได้แล้วใช้จามเอา ไปพวกนี้
เอารถไถเบรกไว้อยู่ว่ะ
ผมว่าจะไปซื้อไม่ อ่าเราไทยเอง
รถรถไถเบรกเบรกก็เอาต่ำลงไป
ฝีมือจริงนะเนี่ย
<laughs> โอ้ใครอยู่ดินอ่อนอยู่พี่น้อง อ่าแสงกับไก่สิเบิดแล้วพี่น้อง เออเริ่มเริ่มค่ำแล้ว มาเลยออกมาเลย ออกมาเลยเสีย
บ่เขาบ่เขาบ่เขา บ่เขาผ่านดันอย่างเดียว
โอ้ยมืดแล้วเนาะพี่น้อง เหลียวเห็นกันบ่เนาะพี่น้อง งานเข้าไอ้เดียวเจ้าพายุเขาแล้ว
เจ้าเจ้าอยู่
เอาพี่น้องลองเข้ามาเบิ่งก่อนว่า ใกล้แล้วไป โอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ข้างนี้ก็ใกล้แล้ว ก็ดันลงมาอีกหน่อยให้ต่ำๆมาครับ เอ้ป้าเมียน
อืม
ไอ้หน้าปังรอบสองนี่ ได้ได้จักร้อยละ
ประมาณสามสี่ร้อยเนี่ยครับผม
โอ้สามสี่ร้อยเนาะ
เออประมาณสามสี่ร้อยครับว่าหลายครับ
อันนี้เหลือเหลือเหลือเก็บงานบ่ครับ
เดี๋ยวเก็บงานเก็บงานอยู่ประมาณ
เลยมาแปะก่อนเลยเอ
เออมาแจกก่อนเลยเก็บงาน
อเกิดอุบัติเหตุ
อยู่ในตั้งไม่อยู่ละ
ทางมันแคบทางมันมืนเนาะ
ข้างมันแคบเกินผ้าคบแก่
เมื่อคาโกแก่นำ
คุย คุยคบเกียมันจะแคบอยู่
เอ อคุยคุยโกแก่ครับ
คุยปราบเตี้ยนเขาว่า
<laughs> วัง
เก็บงานให้เขาแล้ว
วัง วังสี่ห้าปีนี่ก็มีมีรถมามามาตกคือกันครับ
เออมาตกก็จะว่า
อ่า
ไปนอนอยู่สองคืนมา
สองคืน <laughs>
นี่ก็ที่ว่าคิดว่าที่หาทุ่มเนี่ยได้
เออนี่นี่ก็ที่ประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วครับพี่น้องเพื่อที่ เพื่อที่ปรับปรับพื้นที่แต่งทาง
เออ เออ นี่ฝนมาตกค่ำ
ผมมาตกห้ำ <laughs> เออ
ฝนตกค่ำนี่จบเลย กู้จัวเลยเพื่อนจบข่าวเลย
ทั้งเจ้าของหน้าก็ให้การซอยเหลืออยู่พี่น้องเอารถไถมาให้เสียหมีเพิ่น อ่าปรับที่ ปรับที่ดันดินเอาเลยเสียเอาแบบไหน แล้วก็ทั้งเจ้าของหน้า ที่อยู่ใกล้เคียงกับถนนก็ อนุญาตดูว่าให้ดันดินลงมาถมก่อนครับให้เอารถขึ้นได้ก่อน บ่มีปัญหาก็ให้การซอยเหลืออยู่พี่น้อง ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วพี่น้อง เอาถึงคิวเสียนบแล้ว
เนี่ยจะว่า มันเวียดโยโมนี่มาในมองมันมามาตก
เสียนบขุดอีกประมาณ
ตามเราว่าเขาเหนียว
สามสี่พันเทือกได้แล้วล่ะ
ก็ถือกินว่าเขาดีนะตามโลกมันก็ที่ตามเอาไว้นั่น นี่นี่นี่ ว่าท่านก็ว่าไป
สุดยอดมากเลยเฮียแบบนี้แหละเจ๋ง
เดี๋ยวขุดให้ขุดดินให้องศา ลดต่ำลงจะหน่อยพี่น้องตอนนี้รถค่อนข้างที่เอียงหลายครับ อ๋อหลังจากที่เทิงขุดเทิงดันดินออกนะพี่น้อง
ตอนความสะพานดีๆด้วยกัน
เดี๋ยวเจ้าหน่อยก็สตาร์ทรถถอยหลังออกมาเลยครับ เอาเดี๋ยวเสี่ยหมีขึ้นไปถอยรถแล้วพี่น้อง เลยเลยเลย เบอร์เบอร์เบอร์ ผมรอนับผมรอนับ เออ
พี่ลูกพี่พี่ได้ปะ
เอาถอยยาวเลยรอพัก
รอได้ไม่ได้ถอยท่านใด ไปไป เบอร์เบอร์
พี่ดาวพี่พี่ดาวพี่
เอาครบ เดี๋ยวเดี๋ยว ครบรอน้ำครบรอน้ำ เอาหลังจาก ที่ถอยขึ้นมาได้พี่น้องก็
หาที่ใต้
ตั้งโซ่ตั้งใดให้มันตึงก่อน แล้วก็จังถอยขึ้นมาอีก เอาขึ้นได้แล้วครับพี่น้อง ถอยเลยถอยเลย อีกอีก เลย